มึงไม่เคยชอบกูเลยใช่ไหม อืม เออ กูรู้ตัวดีอะ กูเคยคิดว่า กูมีความสุขในมุมแอบชอบของกูอะ แค่นี้กูก็โอเคแล้วอะ แต่มันไม่ใช่นะเว้ย เวลาที่กูเห็นมึงอยู่กับอิดอะ กูไม่ชอบอะ กูหึงอะ กูดูแลมึงมาตลอด กูโคตรน้อยใจนะเว้ยที่มึงไม่เคยเห็นความดีของกูเลยอะ
อิดถ้าอิดไม่เปิดประตูให้เรา เราจะนั่งรออิดตรงนี้แหละ จนกว่าอิดจะเปิดประตูให้เรา
รักอิดนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรอะ
รักอิดไง
คิดยังไงถึงพูดคำนั้นออกมา
ก็ คนมัน รักจริงๆนี่
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง ที่มี อยู่
ผมอยากพิสูจน์ให้พ่อแม่ผมรู้ว่าผมก็เป็นลูกคนหนึ่งที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
เขาสังเกตยังไงว่าใครชอบใคร
แค่มองตาก็รู้แล้ว
แม่งโคตรปลอมเลยอิดยังไม่รู้ password ทวิตเตอร์ตัวเองด้วยซ้ำ
อยากดูแลเราเหรอ
เราให้ดูแลไหมล่ะ
เอ็ด ฟังเราอธิบายก่อนได้ไหมอ่ะ
รถเราอ่ะ ไม่ได้พังหรือว่าเสียอะไรนะ
พี่คิดยังไงนะครับ ถึงพาผมมานี่อ่ะ
ก็ ป๊าต้องการวิตามินซี
แหมมีหึงมีหึง
ก็มันน่าหึงไหมล่ะ ดูแลเจมส์ดีอย่างกับแฟนอะ
พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
แล้วถ้า พี่มาโคเขาตอบว่าชอบอะ
ใช่
บาสมึงเอง ก็โดนเหมือนกูใช่ไหม
เจมส์คิดว่าเราโง่เหรอ ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะจะมาหลอกอะไรเราอีกอ่ะ
พูดความจริงกัน
กูโคตรน้อยใจนะเว้ยที่มึงไม่เคยเห็นความดีของกูเลยอ่ะ
โอ้มันไม่มีค่าแล้วพี่ ทำไมชอบคิดว่าตัวเองไม่มีค่า
ทนไม่ไหวจมอยู่ต่อไปไม่มีใครรัก
กูดูแลมึงมาตลอด
อดทนไว้มันไม่เป็นไรดีแล้ว
จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ
บอกรักตัวเองไว้ไปขอบ
ก็ดีแล้วนี่พวกเขาชอบดราม่า
บาสขอโทษนะ
ถ้าพี่ทำอะไรน้องเขาแม้แต่ปลายนิ้วผมจะออกมาปกป้องน้องเขาเอง
ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง
เวลานี้ตอนนี้เธอคนนี้เรียกว่าใช่เหรอ ให้ทำไงอย่างไรแต่ไม่เป็นไรก็เข้าใจดีว่ามันรีบไปฉันจริงใจก็พูดซะหมดทุกที เร็วกันไปดูใจพูดกันไปช่างเขาไปเหอะเป็นเธอเองคิดไงถ้าเร็วเกินไปไม่ต้องกังวลเลยฉันเข้าใจไว้ให้เธอคอยตัดสินใจละกันเจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดีคนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ให้คิดดีๆเขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอไม่เป็นไรก็มารักเธอ มาวันนี้ตอนนี้เป็นแบบนี้ฉันว่าใช่เหรอจะดูใจเป็นไงไม่เข้าใจอย่าให้เวลาผ่านไปไม่กำหนดถ้ามันใจก็รักให้จบสักทีเจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดีคนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ให้คิดดีๆเขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอไม่เป็นไรก็มารักเธอบอกใจตัวเองยังไงไม่เป็นไรก็เพราะฉันมั่นใจไม่ต้องมารอเวลาเสียเวลามันไม่ได้อะไรมาจะรักก็รักเเหอะ ไม่เป็นไรก็มารักเหอะ ให้เธอมั่นใจ แค่เพียงเข้าใจ ร่วมเดินกันไป รักเธอได้ไหม